เด้งดีจัง
ว่า ของมันเกิน มาค่ะ เอาใจสาวๆกันบ้าง เมื่อกี้เอาใจคุณผู้ชายไปแล้วนะคะ เอาใจคุณผู้หญิงกันบ้าง
อ๋อเพราะว่าปกติเขาให้ส่งไง
อืม เอาใจแม่บ้านกันบ้างนะจ๊ะ
อุ้ยพูดปกติเขาไม่รู้เรื่องแต่ ใส่ทำนองก็มีลูกค้าเมื่อกี้ข้ามไปเลยก็ได้ค่ะ มาดูของดีกว่าเนาะ
เอาใจ เนี่ยวันนี้เอาใจ ทุกทุกทุกสายเลยเนาะ
บ้านอะ
เออวัยวัยรุ่น เสื้อยืดวัยผู้ใหญ่ อันนี้วัยแม่แม่แม่บ้านตัวแรกก็ประเดิมให้เลยไรเดอร์นะคะ อุ้ยสวยอะใหม่มากเลยพี่ ใครเอา พี่ใช่ไหมว่าหนูไม่ได้รีวิวเลยอะ นานมากแล้วนะ รุ่นเนี้ย จนลูกค้าหนูถามหาแล้วนะ มีของนะคะพี่ แต่อาจจะสลับ อุ้ยพี่ใหม่อะ สลับรีวิวให้เรื่อยๆนะ ใครเอาลูกรีวิวนี้ สองพันห้าร้อย บาทส่งฟรีเหมือนเดิม
ส่งฟร
อุ้ยอันีนี้แค่เลอะฝุ่น
เดี๋ยวนี้อะไรก็ส่งฟรีหมดเลยพี่ช่วงเนี้ย
เนี่ยดูดิ พี่ป้ายส้มนะ อันนี้เป็นงานป้ายส้มนะคะ ป้ายนี้รอของนานนะคะพี่ รอของนานมาก
เกรด A ด้วยนะคุณพี่
ๆ ใช ผ้าใหม่นะคะ รอของนานค่ะ ปีหนึ่ง
ปีสองพันหกสิบเจ็ดเราเปิดไปยังวะ
จริง ยัง
โอ้พี่
ปะก็เปิดไปแล้ว เปิดไปครั้งเดียว
แล้วดูความใหม่ดิ
เปิดไปครั้งเดียว
พี่ใครบอกเลยนะป้ายห้อยความยีนเขาเป้าไม่เปื่อยนะคะถ้าเกรด B เบอร์สองอย่างเงี้ยพี่ไปแล้วตรงเนี้ยมันจะสีกัน
สีเดินสีกันจุดจุดจุด
เดิน ขาสีกันไง พี่ดูค่ะผ้าอะไรยังดีหมดเลย
ดูเลยนะคะ
จริงๆพี่หยิบตัวไหนให้ดูก็สวยนะคะลูกค้าฝั่งลาวอ่ะซื้อทีละสิบลูก เนี่ยรุ่นเนี้ยพี่เขาชอบชอบแต่ป้ายส้ม เพราะงานมันสะอาด รุ่นปกติหนูจะมีรุ่นถูกด้วยแค่จะมีรุ่น สองพันสองร้อย แต่เขาบอกไม่เอาพี่เพิ่ม สามร้อย ขอเป็นรุ่นนี้ดีกว่าได้ค่ะใครจะเอา สองพันสองร้อย เอา สองพันห้าร้อย แล้วแต่พี่เลยนะคะ
ลีค่ะ สีนี้ สีขาว
อุ๊ยยีนสีเข้มมาก พี่ดูอันนี้ใช้ใช้กล้องสด no filter นะคะ ให้ดูเป้าได้แทบทุกตัวเลยคุณพี่
โอ้โห no filter
no filter
no filter ทำไม
อุ้ยตัวนี้น่ารักจริงทำไมเสียงต้องเป็นอย่างนี้วะไม่เข้าใจตัวเอง
no filter แม่ ดูดิพี่
ป้ายห้อยอยู่เลยเธอ
ดูผ้า เนื้อผ้าก็คือสีแบบเนี้ยอ้าวพี่
อืม สองพันห้าได้แบบนี้พี่
ประมาณหนึ่งร้อยตัวเลยเด้อ
หรือ หรือคุณพี่บอกเฮ้ยงบน้อยอ่ะขอราคาเบากว่านี้ สองพันสองร้อย ไปค่ะ
มีมี
คาโก้น่ารักมากน่ารักมากแม่ตัวเนี้ย
อืม
ตัวนี้วางโชว์ข้างล่างเลยค่ะ
พี่ดูนี่
โอ้โห
พยายามโชว์ให้เห็นให้พี่เห็นตัวสินค้าของหนู
ทำไมเป็นอะไรอ่ะลูกแม่
ชัดๆนะคะ นี่ดูสี ผ้าดีผ้าใหม่มากนะคะ
พี่ดูค่ะแล้วตัวนี้เป็นงานปาก
ขายไหมพี่แม่กางเกงแม่บ้าน
พี่มาดูก่อนใหม่มากเลยอ่ะ
กางเกงแม่บ้านขายไหม
เอาไหมลดไปอีกสองร้อยรีวิว พี่ดูงานปักนี่สวยๆเลยอ่ะให้ดูเป้าได้เลยนะคะเป้าไม่เปื่อยไม่ย่นไม่ยุ่ยนะพี่นะ
นี่ กางเกงแม่บ้านลีค่ะตัวนี้สวยเลย
โอ้ สวยเลยตัวนั้น
เกงสี่ห้าส่ว่นคุณพี่
ใช
เท่าไหร่กระสอบเท่าไหร่
ขายดีนะ
สองพันห้ามีประมาณร้อยตัวคุณพี่ตกตัวยี่สิบห้าบาท
วันนั้นเอากางเกงยีนนี่นี่นี่ที่ใส่
อ๋อยีนขายาวเหรอ
โอ้ย
ที่พันห้าน่ะ
ใส่เองเลย
อ๋อ
ขายไป
ไอแต่งขาดเอาเหรอ
ไม่รู้ว่าที่ว่าพันห้าตอนนั้นอ่ะ
หรือว่าอะไร อ๋อเซลล์แต่งขาด
เอาเอารุ่นเซลล์
หมดละ
โอ้โหดูใหม่ดิ
มีอะไรเซลล์อีกไหม
มีไหมอยู่ตรงนั้นเซลล์หมดยังพี่ดูป้าย
สงสัยหมดแล้วอะดิ
มีอะไรเซลล์อีกไหม
โอ้โห
หมดเกลี้ยงแล้วอะ
ของเก่าหมดเลยที่ของล็อตใหม่หมดเลย
ปีนี้หนูได้แต่ของล็อตใหม่หมดแล้วไง
ปีนี้ของใหม่ๆทั้งนั้นเลยพี่แล้วพี่ดูผ้าดิอะ
หนูได้สีขาวสีเหลืองมือขาวมากเลย
อันนี้ อันนี้อันนี้ลดให้อีกเท่าไหร่มาเอาเท่าไหร่
เออเดี๋ยวหนูลดรวมให้
ก็เดี๋ยวหนูลดให้ทีเดียว
ส่วนใหญ่เอวเท่าไหร่ไซส์จะอยู่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบแปด บวกลบคุณพี่ สามสิบถึงสามสิบแปด บวกลบไซส์กำลังขายกำลังดีเลยค่ะพี่ไม่เอารุ่นนี้ไปด้วยหรอใหม่มากเลยเนี่ย
แต่ เธอดูเธอขาวขึ้นมาอีกเยอะเลยอ่ะเธอพอเธอถือสีเหลืองอะดูดิ
เออทำไมหนูขาวจังเลยอ่ะ อันไหนลองออกสิ
ฉันบอกแล้วสีเหลืองมันขับผิว
โอ้ยจริงด้วยพี่ดูดิ
สีเหลืองมันผ่องมากอ่ะ
เปลี่ยนจากเสื้อ เปลี่ยนจากเสื้อนี้เป็นสีเหลือง
พรุ่งนี้ไอ้แค่ใส่เสื้อสีเหลืองมาเลยดูไหม
ไม่ใช่เปลี่ยนเสื้อบริษัท
เปลี่ยนเสื้อบริษัทเป็นสีเหลือง
ดู อ๋อ
ไม่
พี่ลีเฮ้ยมันเป็นปะนี่
หน้าเหลืองกันทุกคนเลย
เหลืองมันขับผิวนี่พี่ดูลีสองตัวแล้วคืออ่าสีเข้มกับสีอ่อน
อื้อหือหลีป้ายใหญ่
สวยมากเลย มันเป็นฝาแฝดกันนะสองตัวนี้
พี่
อันนั้นไม่ได้เอานะพี่นุ่นไม่ได้เอา ฉันโยนออกเฉย
พี่จ๋าดู สองพันห้าร้อย คุ้มๆ รีวิวส่งฟรีอีก อุ้ย สุดยอด สุดยอด
อุ้ยยีนอันนี้สวยอะ
พี่ดูยีน ยีนสีแบบสวยๆเลยค่ะ
ผ้านุ่มนะพี่มีลูกค้าหนูคนนึงเขาบอกว่าชอบป้ายส้มป้ายส้มผ้านุ่ม
อืมอืมอืม
อืม
ผ้า
ยีนผ้านุ่ม
ผ้านุ่มแล้วแบบ
นุ่มไหม
ใช่ใช่
นุ่ม
ใช่
ใช่
ไหมเห็นไหม
ใช่
มันเป็นยีนผ้านุ่มพี่
ผ้านุ่ม ผ้านุ่มแล้วแบบ
แพทยังบอกเลยพี่
แล้วผ้าสะอาด
มันเป็นแบบยีนนิ่มอ่ะ
ตายแล้วเธอแล้วสองพันสองเราจะขายได้ไหมพูดซะขนาดนี้
ไม่ใช่มันก็แล้วแต่บางคนก็ชอบแบบ
ไม่เป็นไร ขายได้หมดแหละเรา
แต่อันเนี้ยมันเหมือนเหมือนสำหรับคนที่เหมือนชอบยาว
ไม่งั้นราคามันจะต่างกันเหรอใช่ปะล่ะ
อืม ต่างกันสามร้อยเท่ากับต้นทุนต่างกันแค่ตัวละสามบาทเองพี่ พี่จ๋าตัวนี้มีคาโก้ด้วย แล้วยิ่งคาโก้ลูกค้าเอาไปทำราคาได้อีกนะ มันจะขายได้แพงนะคะ
ใหม่ๆ ให้รับรีวิวเนี่ย
มีคนรับยัง
ผ้านุ่มจริงค่ะอุ
อุ้้ยขอบคุณค่ะ
ย
รีวิวจริง รีวิวจริง
ตัวจริงพี่เอมมี่พี่เอมมี่เนี่ยตัวจริง
ตัวจริงเรื่อง
ตัวตึง
ตัวตึงสายสองปะเนี่ย
ตัวตึงป้ายส้มเนี่ย
เออ
ไม่ตัวตึงป้ายส้มแกจะแบบรอแต่ป้ายส้มเนี่ยรอเป็นปีก็เคยอ้าวพี่พี่เอมมี่เคยรอนานสุดกี่เดือนนะเอาป้ายเนี้ยถามทุกวัน
สีสวยอ่ะ แล้วคือแบบยีนสีสวยอ่ะ ดูดิ
จริงรอบนี้หนูได้มาเยอะจริงพี่หนูได้มา
กี่ลูกเธอ ฉันยังไม่ดู list เลย
น่ารักมากเลย
อุ้ย
เยอะ
น่ารักอ่ะ
เกินห้าสิบเกินห้าสิบลูก
โอ๊ย ลูกค้าฉันเหมาทีละสิบสิบก็หมดละ พี่ดูดีงานปากอย่างสวยเลย ถ้าพี่เจออย่างเงี้ย พี่ไปแยกจับราคาได้อีกนะคะ
จริง
อุ้ยน่ารักอ่ะเธอ
รอบนี้ได้ของมาเยอะ
นี่
น่ารัก
สวย
เป็นปี
จริงอ้าวไม่เชื่อถามพี่เอมมี่
<laughs> สามส่วนผู้ชายไม่มีค่ะ
<coughs> พี่เขารอนานจริงๆเธอเขาทักมาถามฉันบ้างเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาแต่พี่เขาก็ไม่ใช่ว่าระหว่างรอระหว่างทางเขาก็มาเอาป้ายจับมือไปขายอยู่
รับค่ะอ้าวรับเลยใช่ไหมพี่เอมมี่
อ้าว
ขอบคุณค่ะ เฮงเฮงรวยรวยๆขายดิบขายดีนะคะ
ระหว่างรอพี่เขาก็มาเอาป้ายจับมือไปขาย
เออ มันก็ราคาต่างกันเนาะคุณพี่เนาะ
เอ อ อ่ะรีไปอีกตัวคือระหว่างรอพี่เขาก็มาเอาป้ายอื่นไปขายอยู่แต่เขาก็ยัง
บอกแล้ว
รักแล้วก็รอป้ายนี้อยู่ตลอด
ทั้งรักทั้งรอเนาะพี่เนาะ
เออ ถามตลอด
ตัวนี้น่ารักมากเลยค่ะ
โอเคเนาะเข้าใจตรงกันว่าสวยจริงนะคะลูกค้า confirm ให้อยู่แล้วอันนี้ลูกค้านะไม่ใช่หน้าม้าอีกแล้ว
ลีค่ะ
นี่สวยอะ
เอาอีกไหมพี่ พอแล้วอะไรล่ะนิดเดียวเอง
<laughs> ได้กี่ลูกแล้ว
พี่เจนลดเขาเอากี่ลูก
สี่
ลดลดไป ลดพิเศษไป
ปกติไม่ได้ลด
บินให้ด้วยนะ
เยอะหรอกนะ
ได้ได้เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนบิลให้เธอเขียนส่วนลดไป
พี่เจนถ่ายรูปให้หนูก็ได้
พิเศษให้
เอาตัวนี้แถมตัวนี้ได้ไหม
ได้โอ๊ยต้องไปสามตัวนะ
นี่ลูกค้า
เหรอ
อ๋อแถม
ต้องไปสามตัวนะพี่ตัวเดียวไม่
แมวเหรอ
ทำยังไงทำยังไงให้มันอยู่กับเราแบบไม่ไปเที่ยวอ่ะ
ให้นะ ไม่ไปไหนใช่ไหมทำหมัน
หรอ
ทำหมันไง
สามตัวเนี้ยอ่ะ
ก็ต้องไปสามตัวเลยเหรอ
<laughs>
ต้องเอาไปสามตัวเลยนะพี่เจลูกค้าบอกว่าซื้อสี่กระสอบขอแถมตัวนี้ได้ไหม
ไม่ได้พี่มันต้อง
มันต้องเอาไปสามตัวใช่ปะ
หมดเลยอ่ะ
เหรอ
เดี๋ยวมันเขาเหงาไง
มันเป็น มันเป็นแพ็กเกจ
แพ็กเกจเหรอ
ใช่ครับเขาเหงา
ใช่
ไม่เอาดีกว่า
<laughs>
เขาจะเหงา
สีขาวสวยมากพี่
พอบอกสามตัวพี่บอกไม่เอาเลย
สีขาวใหม่มาก
เขาเขาต้องไปด้วยกัน
ตอนแรก
ขาวจั๊วะ
ว่าจะมาไม่ทันแล้วเนี่ย
อะไรนะคะ
ทักมาก่อนก็ได้นะพี่
ที่ทักมาในนั้นแหละ
เออ
รอบที่แล้วเอาอันนั้นไปมัน เล็กไปหน่อย
อย่างอ่ะ
คอโก
อ๋ออุ้ยมี
ไซส์เล็ก
oversize ไงเอา oversize ไหมเพิ่งรีวิวไปดูสิเมื่อกี้ที่เขาไปดู
เห็นแล้วแต่ว่าเอาอันนี้ไปลองก่อน
อ๋อได้
เสื้อทหาร
ได้เลย
เขาบอกยังไม่เคยมาเลยใช่ไหมยังไม่เคยแกะใช่ไหม
อย่างครั้งแรกส่งรีวิวมาให้หนูด้วยนะ
อันอันเดียวอันเดียวเหรอ
ส่งรีวิวให้หนูด้วยนะเอาป้ายวางแล้วถ่ายรูป
หูแบรนด์แชป แบรนด์แชปสีสวยมากตัวนี้ยีนสีนะพี่
เป็นเสื้อยืดทหาร
ยีนสีนะ
โอ้ยตัวนี้ดำแบบดำสนิทเลยอะ
โอ้ยตัวนี้น่ารัก
นี่
น่ารักเนาะ
แต่งขาด
ไว้ไว้รอบหน้ามาเอารุ่นนี้ไปขายนะ
อันนี้นะ ที่เอาไปรอบนั้นอ่ะ คิดว่าจะขายไม่ได้ใช่ไหมเอาไปซัก งานสวยมาก
ต้องซัก หน้าหนูบอกแล้วคนขายผ้ามือสองอ่ะ
เห็นไหม จริงมีคนแบบพี่เยอะนะเอาไปแล้วแกะออกมาแล้วคือแบบอุ้ย
ไม่เอาไปซักแล้วผ้าแบบ
ฉันจะทำอะไรยังไงต่อแต่พอซักแล้วจบเลย
เอาไปซัก ใช่
ซักแล้วสวยเลยใช่
อืม
ใส่ทีมได้สองสามตัวสามตัวหลุดหลุดทุนแล้วตอนนี้
อืม
หลุดทุนแล้วเห็นไหม้กำไรแล้ว
โอ จริงพี่
เนี่ยใส่เองเห็นไหม
ต้องซัก
ใส่เองเลยไง
ซิ่งเลยนะ
เฮ้ยแต่สวยนะผ้ามันดีเนาะ
เออ ใส่สวยนะใครจะไปรู้ว่าตัวละสิบห้าบาทเอง
เอออุ้ย ตอนนี้รู้กันหมดแล้ว
จริงรู้กันหมดทั่วโลกแล้วเนี่ย
จริง
รู้กันทั่ว
ว่าสิบห้าบาท
รู้กันทั่วโลก
จริง
แต่ผ้ามันดีเนาะมือสองอ่ะอืม
ดีดี น้องวัยรุ่นมาซื้อเยอะ
น่ะเห็นไหม
โอ้โหดูดิ
หนูจัดโปรเพราะว่าจริงๆหนูขายสามพันเก้าสี่พันห้านู่นนะ
ไม่เหลือลูกเดียวมั้งวันนั้น
ใช่ใช่
ใช่หนูเลยเอามาซื้อ
มันสต็อกของปีที่แล้วไง
อืมไม่หมดแล้ว
ใช่ โอ้ยปักอย่างสวยเลยอ่ะพี่ดูดิ ของจริงสีสวยมาก
ขายไปก็เมาส์กับลูกค้าไป
ซักขึ้นจะสวยกว่านี้
ลีเห็นไหม
ใช่พวกยีนน่ะ พวกผ้ามือสองต้องซักเนาะ
ถ้าซักแล้วสวยงามนะคะ การันตี
การันตีจากลูกค้าจริงค่ะ
จากลูกค้าหลายคนแล้ว
ลูกค้าจริง ขอบคุณทุกการ support และการสนับสนุนโกดังของเรานะคะ
แต่จริงๆนะพี่ลูกค้าใหม่ๆบางคนเอาไปถึงเปิดมาอุ้ยทำไมมันยับทำไมมันอุ้ยจะขายยังไงนู่นนั่นนี่หนูจะบอกนะพี่พี่ลองเอาไปพี่ลองเอาไปซักก่อน
ไม่เห็นทรง อย่าฟ้าวตัดสินใจ
เออ
พี่ซักรีดเขาก่อน
ใช่
แล้วพี่จะได้รู้ว่าเขาสวยนะ
ใช่พี่อย่าเพิ่งไปแบบอุ้ยเปิดออกมาทำไมมันยับอย่างนี้ทำไมมัน
งานใหม่แล้ว ไม่มีทรงเลยอะไรอย่างเงี้ยแหมลูกค้าพูดเองเลยเมื่อกี้
ดูไม่น่าซื้อเออ ลูกค้ายังบอกเลยบอกเปิดออกมาตอนแรกก็แบบก็ว่ามันไม่สวยแต่พอซักแล้วมันสวยเออ
เออขายได้ตอนนี้หลุดทุนละเออกำไรแล้วอย่างเงี้ย
เออ เนี่ยสีสีส้มอันนี้ยีนสีสีส้ม
จะมียีนติดบ้าง อุ้ยพี่ดูดิยีนสีสวยมากเลยอ่ะ
เนี่ยค่ะใครสนใจสั่งได้เลยนะ
เนี่ยดูดิพี่ ผ้าสวยๆหนาๆแบบนี้เลย
เนี่ยค่ะ
อุ้ยแก๊ป แก๊ปตัวนี้สวยมากคุณพี่ดูดิ ป้ายแก๊ป ใหม่กริบเลยค่ะ
ขายถูกนะพี่จริงๆสองพันเก้าหนูยังขายได้เลยนะราคาเนี้ย
เนาะสมัยก่อนเนาะขาย สองพันเก้า
อืม
ขอบคุณนะคะพี่ขายดีๆค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
รีบๆมานะอาทิตย์หน้าอีกนะ
พรุ่งนี้ของลงใหม่พี่มาดูใหม่
เออ
โอ้ยพรุ่งนี้ของลงนะ
ของลงใหม่มาดูใหม่นะ
เออไงโอ้ยขายเก่งแล้วเดี๋ยวนี้ขายเก่งพรุ่งนี้ของลงใหม่มาอีกนะนี่โอ้พี่
พรุ่งนี้นะเออ
ยีนสีคือสวยมาก
ลูกค้าในไลฟ์งงแล้วตอนนี้เปล่าพี่พอดีลูกค้าหน้าร้านเมามอยดูค่ะงานปัก
พี่เมย์ลูกค้าบอกอยากได้มาลี
โอ้ยงานปักสวยมากเลยพี่เมย์ร้องไห้นะถ้ามารีไม่อยู่ใช่ปะ
ตีแล้วเนี่ยมาลีจับเล็บ กระโปรงเอ้ยกระเป๋าสวยๆเลยพี่ดูดิกระเป๋าปาก
ลูกสาวใครอ้าวใครเอาทำลูกสาวแม่อย่างเงี้ยนะลูก
แม่นั่นแหละโยนมาเมื่อกี้มารีบอกสิ
เอาแม่ทำเหรอลูก
สวยๆอีกแล้วค่ะอุ้ยพี่ป้ายส้มคือสวยนะป้ายส้มกับป้ายม้าลายอ่ะงานเหมือนกันเลยถ้าไม่มีส้มพี่เอาม้าลายไปนะเพราะว่างานเขามาสไตล์เดียวกันเลย
เขาคานตามกันมาเลยพี่
ใช่
ดี เอ็น เอ สายเลือดเดียวกันดูดิสีสวยมากเลย
ถ้าส้มไม่มีเอาม้าลายไปพี่ไม่ต้องห่วงงานเหมือนกันแน่นอน
โอ้ยยีนสีก็สวยเด้อสุ
โอ้มันลูกค้าเชียงใหม่ไงที่ซื้อทีละห้าลูกอ่ะ
โห สดมากเลยเออ
แล้วบอกขอมีขอมีสีติดด้วยนะ
ใช่สดสดเลยครับ
นี่สวยๆเลยค่ะ
นี่พี่รีดเพชรตรงกระเป๋า ได้คุ้มๆพี่ได้คุ้มๆลีนี่นา
แบรนด์มีให้ลุ้นด้วยนะคุณพี่
สีนี้สวยว่ะสีแบบ
แบรนด์ก็จะมีแบบนี่ให้ได้ลุ้นนี่ยังไม่ได้ใส่เลยดูดิ
นม
เนี่ยเส้นเอ็นยังอยู่เลย
ตัวนี้คือน่ารักมากพี่ชายชายขาเขา
ปักลูกไม้
ใช่ตก
เธอจำได้ป่ะสมัยก่อนที่เราขายอย่างเงี้ยแล้วที่เราแต่งลูกไม้อะเนาะ
แต่งลูกไม้ เออ แต่งลูกไม้อันนั้นสั่งทำ
พี่หนูซื้อลูกไม้ที่สำเพ็งแล้วไปจ้างเขาทำ
อืม
อุ้ยต้นทุนสูงมากเลยอะ แต่พี่สามารถทำเองได้เลยนะพวกเนี้ย ดี ไอ วาย เองได้เลยนะบางทีมันก็แบบเนาะแปะเนาะ
ใช่ซื้ออะไรมาปักมาไอ้นี่เองอืม
มาปักมาแปะพี่เราต้องรู้จักแบบโอ้ย ดี ไอ วาย ของ โอ้ป้ายห้อยอีกแล้วค่ะ ให้ดูทุกตัวเลย รุ่นนี้ลูกค้าซื้อซ้ำเยอะมาก
นี่น่ารักไปเลย
อืม ทรงสวย อุ้ยมีไข่มุกด้วยเหรอ
มีไข่มุกด้วย <laughs> เพิ่งจะเห็นเหมือนกัน ว่ามีไข่มุกด้วย ถ้าเมื่อก่อนใส่ได้อยู่
ไซส์ฉันจะบอกว่าไซส์ฉัน
แต่ตอนนี้คือขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ เฮงๆนะ น่ารักมาก กี่ตัว สี่สิบห้า โลประมาณ หนึ่งร้อย ตัวค่ะพี่ บางกระสอบได้ หนึ่งร้อยห้า ตัว บางกระสอบได้ หนึ่งร้อยสิบ ตัว บางกระสอบได้ หนึ่งร้อย ตัวอย่างเงี้ย
ไม่หลุดนี้หรอกพี่อยู่ประมาณนี้
อืม
อยู่ประมาณนี้เพราะว่ามันเป็น
อยากวางอย่างเงี้ย วางเป็นทรง คาเฟ่ก็สวย
โอ้โห
วาง อุ้ย ตัวนี้เข้มปึ๊ดเลยพี่ ใหม่กริบ โอ้โห กล้องสด no filter พี่เห็นกันชัดๆจ่าๆไปเลย โอ้โหตัวนี้อย่างสวยเลยว่ะ
สดโนฟิลเตอร์
ปิดแอร์แล้วใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ว่าเรียออกมานอนข้างนอกเอ๊ะก็ว่ามันไม่เห็นออกมานอนข้างนอก
ป้ายห้อยอีกแล้วพี่ สวยๆเลยอ่ะ พรุ่งนี้ถ่ายรูปก็ได้พี่เมฆเดี๋ยวเรารีดสวยๆแล้วถ่ายรูป ของมาเยอะ พี่ช่วงนี้ของหนูลงเยอะนะ มาเร็วๆเลย ยีนสีเข้มๆสวยๆอย่างนี้เลยพี่ สี่ห้าส่วนนะคะ สินค้าขายดีไซส์ก็ดีกำลังขายพี่ดูสีดิ โอ้โห เนี่ยดูเป้าค่ะพี่ ถ้างานสะอาดงานเกรด A พี่จ๋าดูเป้าเขาค่ะ เขาจะใหม่อย่างนี้เลยพี่ สภาพ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะพี่นะ ถ้าเป็นงานรุ่นเกรด A นะ แต่ใครบอกพี่งบน้อย พี่อยากได้ราคาถูกลงมาอีก พี่เล่นงานป้ายจับมือค่ะ สองพันสองร้อย อันนั้นก็จะ drop ลงมาหน่อยพี่ ผ้ามือสองตามราคาค่ะพี่ ถ้าเราบอกว่า สองพันสองร้อย สวย ใครจะซื้อ สองพันห้าร้อย พี่ เนาะ
ป้ายรีวายค่ะป้ายใหม่ๆเลย
ลูกค้าก็จะต้องไปซื้อราคาถูกกันหมดอะพี่ถ้ามันสวยเท่ากัน
อืม
ตัวนี้สวยมากเอาวางเลยเธอ
งานปักค่ะพี่โอ้โห
โอ้โหดวงข้างดิ
ถ้างานปักก็จะได้ราคานะคะ
ป้ายห้อยค่ะพี่ใครซื้อเยอะๆใครใช้เยอะๆใครร้านใหญ่ๆทักมาได้นะคะ มีสีเราก็สวยโอ้โห
เหมาไปเลยพี่
โอ้โหโหดูป้าย ป้ายโอ้โหยังอยู่ยังไม่ได้ใส่เลยพี่เข้มแบบเดี๋ยวให้ลูกค้าแคปอันนี้ ป้ายห้อย
ผ้าเขานุ่ม ลีค่ะ ผ้านุ่มฟูพี่ผ้านุ่มฟูรุ่นนี้
ป้ายห้อยอีกแล้วค่ะพี่ติดใจแน่นอนพี่ใครซื้อรุ่นนี้นะไซส์อยู่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบแปด บวกลบ บวกก็คืออาจจะมากกว่า สามสิบแปด ลบก็คืออาจจะน้อยกว่า สามสิบแปด พี่แต่ standard เลยเนี่ย สามสิบถึงสามสิบแปด บวกลบนะคะ ไซส์กำลังขายอ่ะพี่ เอ พี ที ไนน์ ค่ะ ยีนนอกอ่ะพี่เนื้อผ้าเขาจะค่อนข้างดีนะคะ ตู้ ยู เอส งานดีค่ะ เห็นไหม
ผ้าแข็งแรงอ่ะพี่ทนทานใส่ได้นาน
เออผ้ามัน ผ้าไม่ปวกเปียกอ่ะ ดูดิ สวยๆเลยพี่เห็นไหม
ใส่นานใส่สบาย
ผ้าดีเนาะ เราไปดูกันเลย ลูกสาวแม่เธอออกไปก่อนไป ไม่ <laughs> เธออุ้มลูกสาวออกไปหน่อยดิ
นี่ลูกเมื่อกี้เขาขอหนูนะเนี่ยแม่ไม่ได้ให้ไปหรอกนะ หืม
ดูสองตัวนี้พี่สีเข้มๆสวยๆเลย งานใหม่งานน่ารักมากนี่ขนาดยังไม่ได้รีดนะคะเดี๋ยวแค่มีเวลาพรุ่งนี้แค่จะรีดแล้วก็ถ่ายรูปให้พี่ๆได้ชมกันนะ ทรงสวยงานสวยอย่างนี้เลยค่ะอุ๊ยอันนี้แบรนด์เหรอเธอ ลีลีลีโอ้โหพี่เอ้ย งานปักก็คุ้มแล้วค่ะ อ่ะใครสนใจแคปได้เลยนะ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆได้งานเกรด A สวยๆแบบนี้เลย